บ้านหลังต่อไปบ้านอบอุ่น
อ้าว
นะครับผม
สบายอยู่ฮะพอแยกแยกย้ายกันทำได้อยู่
อืมอันนี้นี่นี่ยังมันบ้านหลังเดียวยังพอแบบไปง่ายหน่อย
ทำงานพวกแบบเช็คดู พอตรวจสอบสถานที่รอบๆได้
อ่าทีนี้เราเอาจริงแล้วครับผมที่ผ่านมาเราแค่เทสงานเฉยๆรอบนี้เรา
เออใครเอาไม้กางเขนมาหรือเปล่านะ
เราเป็นงานเป็นการแล้วเออว่ะเลือกเลือกของอย่างวะเนี่ย
เออว่ะ
เอาอะไรมาบ้าง
ใช่อะไรอ๋อ
ยังไม่ได้เลือกเลย
เอาอะไรมาบ้างวะเนี่ย
ตัวจับเรดาร์เอางั้นเอาอันนี้ไปแล้วกัน
ยังไม่ได้เลือกอะไรมาเลยนะ
ก็ก็น่าจะมีเซตเซตเดิมมาว่า
อี เอ็ม งั้น
เครื่องอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาเครื่องคุยผีแล้วกันอะ เปลี่ยนหน้าที่
เอ่อ อี เอ็ม เอฟ อ่าผมเอา อี เอ็ม เอฟ ไป
โอเค
มอสมุดมาละเดี๋ยวผมเอาอุณหภูมิมาแล้วกัน
ภารกิจคือระบุประเภทผีพบเจอห้องผีด้วยเทอร์โมมิเตอร์พบเจอห้องของผีด้วยเครื่องมือตรวจจับผีแล้วก็
อีกแล้วเหรอ
sanity ต่ำกว่าห้าสิบ ผีตัวนี้มีชื่อว่าเซนโคลอ
เซนโคลอล
เซนโคลอ
ฉัน
เซนโคลอล
สงสัยเป็นคนรัสเซียแน่เลย นะครับ
คือเออไม่ใช่
แฟนจัวไม่ใช่
ตัวอะไรฮะ
ไปครับ นี
โอ้มืดเอา
แต่ละ
่
เรื่องเลยอ่ะ
คนดีๆทั้งนั้น
มาแล้วมาแล้ว
ผมชาร์จเข้าบ้านก่อนนะจังหวะนี้ผมสวนก็
โอ้โห ไปด้วยความรวดเร็วฮะ
โอเคครับผมจะเอาติดไว้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะขอสื่อสารกับผีหน้าหน้าประตูแล้วกัน
โอเค
อุณหภูมิอู้มีกระดูกค่ะมีกระดูกใครมีกล้อง
อ่ะเก็บเก็บดู
ดูก็ดู
เอากล้องมาถ่าย
เก็บดู
จะเหลือเหรอไม่มีใครเอามาเลยครับกล้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซ็นเซอร์แดงเซ็นเซอร์แดง เซ็นเซอร์สีแดง
เหลือง สีเหลือง สีเหลือง
จับเลยจับเลย paranormal เลย
อย่าพึ่งดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกกันแล้วมี
paranormal motion เลยสีสีแดงเลยตะกี้นี้ คาตาเลยคุณ เอ บี ซี ระวังนะ เจอเดี๋ยว
ใจเย็นฮะตอนนี้ยังไม่เอ่อ
กูไปเก็บกระดูก กระดูกเก็บหรือยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีสีสี
นั่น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 
สีอะไรสีอะไรไอ้เอ้ย
เออ
สีแดงนะมันสีแดงนะระวังนะ
มาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน
เอ่อ
เจอแล้วนะเจอแล้ว
เราเอามาติ๊กเราเอามาติ๊ก
เอ่อยัง เลเวลเลเวลสี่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 
มาติ๊กก่อนมาติ๊กก่อน โอ้อี
สี่เลยเหรอ
เอ็ม เอฟเลเวลสี่แล้ว
เอ้ยอยู่อยู่อยู่ห้องอยู่ห้องเอ้ย
โหดนะ
อยู่
ผีอันตรายผี
ออกมาก่อนออกมาก่อน
น่าจะอยู่ห้อง
อันตราย
เออน่าจะอยู่ห้องอ่าห้องครัวอ่าห้องห้องไม่
ใช่ไหมน่าจะอยู่ห้องด้านขวาห้องกระดูกอะดิ
อ่าห้องห้องโต๊ะรวมรวมนั่นน่ะโอเคงั้นเลือกเอ่อเลือกอะไรนะ
ทำไมมันมีให้ถามอ่ะอ๋อคนอื่นก็คุยได้เหมือนกัน
อ๋อเหรอเออคุยคุยได้เหมือนกันเออโอเค
โอ้อัปเดตใหม่ ไม่ต้องพิมพ์แล้ว
เอ่อกดอะไรฮะ
แค่อยู่ใกล้ๆก็ถามได้ละเราเรามาติ๊กความเป็นไปได้ของพวกเรากัน แล้วทำไมผมต้องเหนือวะ
เอ่อผมควรเลือกอะไรดี
พารา normal ไหมเมื่อกี้มันติด อ่ะ
Paranormal Motion ใช่เจอจับได้จับได้
เออ
สีแดงเลย
Paranormal Motion
อันนี้แน่นอน
ไม่รู้ว่าเลเวลห้าหรือเปล่าแต่มันขึ้นเลเวลสี่
อืมมันยังแค่สี่ใช่ไหม
ก็ อย่าเพิ่งติ๊กแล้วกัน
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวให้มันนี่กัน
เดี๋ยวผม ผมทิ้งสมุดก่อน
โอ้ยเดี๋ยวเราต้องเข้าเข้าไป
ตอบมาในแชท
มันอยู่ห้องนี้มันมันอยู่ตรงนั้นน่ะอ่าอยู่ตรงอ่าเห็นไหมเห็นเห็นเห็นโต๊ะ
ข้างในบ้าง
ด้านขวานี่ใช่ไหม
กินข้าว เห็นโต๊ะกินข้าวลึกๆตรงนู้นไหมอ่ะนั่นแหละอยู่โซนนั้นน่ะ
โอ้โซนข้างในโซนกระดูกนู่นน่ะนะ
คุณชื่ออะไร
พี่หมอระวังปิดอันหน้าพี่หมอต้อง
คุณชื่ออะไรไอ้สัตว์
พี่หมอเออพี่หมอไปอ้อมอ้อมอ้อมไป
วิ่งวิ่ง
ไอ้เหี้ยกูตายแล้ว
โอ้เรียบร้อย พี่หมอนี่เป็นที่ popular กับผีมากเลยเนาะ
แม่งไม่คิดจะล่าคนอื่นเลยหรือไง
ก็คนอื่นเขาอยู่ข้างนอกหมดอะ
อ๋อ
พี่หมออีกแล้วศพที่สี่แล้วเนี่ยไม่รู้ที่สี่ที่สาม
ศพที่สี่ สี่งานสี่ศพ ตายทุกงาน
อุ้ยแดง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 
ตายทุกงาน
ผมรับผมรับงานศพอะ <laughs> งานผมรับงานเก็บศพครับ
อี เอ็ม เอฟทิ้งทิ้งอี เอ็ม เอฟ
แหมจะโหดเกินมา
เออยังไม่ได้เช็คเลยเอออีอีเมลเท่าไหร่
เปิด อี เอ็ม เอฟ และทิ้งไว้ที่พื้นก็ได้
อืม
แบบเมื่อกี้ แต่ว่าต้อง ไงขึ้นไงขึ้นไหมไงขึ้น
ง่ายขึ้นอยู่แต่ว่ามันไม่ได้อยู่กลางห้อง
ไม่กลางห้องก็ไม่เป็นไร
มัน
ได้เหมือนกัน
โอ้
มันปิดประตูใส่ก่อนแล้วแล้วมันก็เดินมาจากเนี่ยห้องเนี่ยแล้วก็ทะลุมาห้องครัวตรงนี้
โห
เนี่ยมันเดินมาจากห้องทีวีเฮ้ยนั่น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 
มันโผล่มาจากด้านซ้าย
เฮ้ยมัน teleport ได้ไงมัน warp ได้
ฮะ
มัน teleport
ไม่ ไม่รู้ว่าแต่เซนเซอร์มันไปตรงนู้นแล้วอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
มันหายตัวหรือเปล่าครับพี่หมออาจจะอันนี้
มัน warp อ่ะ
มันวาร์ปป่ะ
มันเหมือนมัน warp เลยอ่ะตะกี้เนี่ยไอ้นะครับเฮ้ยมี fingerprint fingerprint
อ่าเหลือสองอันอยู่เหลือโยไคเออเหลือสามอัน
โอเค
เหลืออีดุยเธอน่ะ
ดุยโยไคกับพีต้าโอ้โห
ดู
นุ้ย
choice นี่อีกแล้ว
อีกแล้วอ่ะ
โอ้ยนี่แล้วอ่ะ
ผีผีไม่เขียนหนังสือนะฮะผีไม่เขียนหนังสือ
อ้อ
แสดงว่าผีอ่านหนังสือไม่เป็น
ไม่เขียนใช่ไหมพี่
เอาละทีนี้
งั้น
จะมา
ผมจะไปพีชีพนะวิ
อุ้ย
ผมจะเอาอยู่ไหนวะ
<laughs>
ผมจะเอาอี
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ต้อนรับงาน
เอ็ม เอฟไปวาง
เออเราไปเช็คสิถ้ามันห้านี่ก็รู้เลยถ้ามันห้าขึ้น
ปิดได้เลยอะ
เอาอี
มาแล้วก็ใช่แน่ๆ
เอ็ม เอฟ ไปวางแล้วก็เอาอุณหภูมิไปวางด้วยกันแต่ว่าผีต้องไปดูผีต้องไปดูนะถ้าผมถ้าผมยังไม่ตาย
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่จะเป็นคนไปดูเองให้ใครก็ได้ไปทิ้งไว้
เออมันมีตู้อยู่ในลึกๆอยู่อะต้องต้องเข้าไปแอบได้หรือเปล่าต้องเช็ค
ไม่เป็นไร
อ๋อ
นี่ตู้อยู่นี่
ผีอยู่ห้องนี้จริงด้วย
เออนี่นี่ตู้
อี เอ็ม เอฟสอง
เร็ว
อ่ะเดี๋ยวพี่จะคอยดู แล้วใครไปเกาะหน้าต่างข้างนอกเขานะ
ผมพยายามจะงัดเข้าบ้านนะ
ขโมย
ด้วยไปด้วยคน
เอ้ยมันมันคว่ำมันคว่ำกุนากิ
มันพูดอะไรกันแน่
แต่
เดี๋ยวต้องคอยต้องคอยฟัง
มั่นใจว่าใช่อ่ะ
มันอยู่ในห้องนั่นแหละผีอ่ะ
มันติดติดอะ
ไปด้วยกันไหม
ได้อะ
คุณ เอ บี ซี ไปด้วยกันไหม คุณเอา spirit box ไปเจเจอยู่ไหนวะ
ได้ครับ ว่านะดูดีแดงๆมันยังเดินวนอยู่แถวนั้นอยู่เลย
อืมอยู่ชั้นล่างเอ้ยอยู่อยู่ชั้นชั้นตรงกลางเลย
มันมันอยู่ห้องนั้นนะมันอยู่ห้องข้างในนั่นแหละคุณ
ภาวนาว่าให้อย่าให้มันเร็วเกินไปถ้ามันรีบไปเอาล่ะมีการโจ๊กจุกตรงนี้ได้อยู่
ไม่มีอุณหภูมิสิบแปดองศา
เราอยู่ข้างนอกรอนะ
อ่าเดี๋ยวผมจะกด กดตัวอะไรนะ อ่าพี่หมอกดตัวอะไรนะเอ่อในการเรียกหรืออะไรเอา
เอ่อถ้าเป็นคอมเหรอกดกดตัว เค กดตัว เค แล้วมันก็จะมีเหมือนลูกหมุนให้ให้เลือกช้อยถามอ่ะ
ฮัลโหล
มันขึ้นแค่สองจริงๆนะเนี่ย
What is your name
มันก็ไม่สามารถพูดได้มันก็ไอไอ
ไปเถอะ
ไอข้อเนี้ยคือตกไปเลยแต่ถ้ามันตอบ
ไปเถอะไปเถอะ
ก็จะเป็นข้อนี้
มันไม่พูดแล้ว อี เอ็ม เอฟ ก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน
เออ
ตอนนั้นพี่หมอไปคนเดียว
แมง ใช
อี เอ็มเอฟ
่
ไม่ถือห้านะ
มันเล่นคนเดียวแฮะ
มันเล่นพี่หมอคนเดียวแสดงว่ามันอ่าอันนี้แน่ๆเลย
ถ้าจับกลุ่มกันมันก็มันมันจะไม่นี่แต่ถ้าคนเดียวมันเอามันเอา
ทีวีติดนี่เมื่อกี้
คนเดียว
อ่า
อ่ะผมก็ยังเลือกช้อยเดิมแล้วกัน
เจอห้องผีด้วย เออเจอผีที่ห้องด้วยเครื่องเอ่อมือตรวจจับผีอันนี้เจอตอนนี้เหลือของผมเหลืออันเนี้ยต่ำกว่าห้าสิบอ่ะยังไม่ยังยังไม่ลดเลย
โยใครอะ Sanity
ผมผมเลือกเป็นโยไคแล้วกันเพราะว่าทีวีมันติด
อ่ะรอบนี้ก็
ไม่รู้ไม่รู้แหละ <chuckles>
รอบนี้ก็อ่ะโยไค
อ่ารอบนี้โยไคนะ
อย่าอย่าเชื่อผมมากแล้วกันเดี๋ยวแตกกันหมด
ถ้าเป็นพีต้าอีกทีนี่ฮาเลยนะ
ผีร้องผีต้านี่ผีอะไรนะ
<laughs> ไอพีต้ามาเดี๋ยวนะขอดู
เอออุณหภูมิมัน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 ลดเยอะไหมอุณหภูมิ
อุณหภูมิเครื่องมันอยู่ข้างในอ่ะ
เอาว่าแล้วโอเคก็น่าจะสูงแหละดูจากสภาพ โอเคมั่นใจแล้วกลับดีกว่า
เอ่อ ไอ พีต้ามันจะทำให้เราตัวสั่น เอ่อ
ในชีวิตจริงเนี่ยแหละสั่นอะ <chuckles>
ไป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 กลับกลับ
<laughs> แล้วก็ไอไอพีต้ามันเป็นผีที่เดินช้า
ผีผีลองเข้าไปดูอุณหภูมิได้ไหมผี
ผี
ฮะอ๋อโอเค
เรียกเป็นผีเลย
ก็นึกก็นึกว่าผีข้างในบ้านวัดทอ บอกผีพี่หมอสิผีพี่หมอสิ
ใจผีใจ
เออ
เออเดี๋ยวนะตอนนี้พี่พี่กำลัง
ใจ
ผีสองไปดูอุณหภูมิข้างในได้ไหมผี
อ่าน
หลอกด่าหรือเปล่าวะ
สอง
ไม่ใช่ผีที่เป็นบอท
ได้ได้ เอ๊ะมันด่ากันได้ยังไงเนี่ย <laughs> เอออุณหภูมิ โหเท่าไหร่วะ <laughs> ใช่ไหม
ติดลบสาม
โอ้ชัดเจนเลยหนาว
ลบปะ
บอกแล้วฟิชชิ่ง
หนาวสั่นฟรีดเหรอ
ก็
ใคร
หนาวหนาว
โยไค มั่นใจเลยว่าโยไคแน่
หนาวหนาวหนาว
อ้าวไม่ใช่ยูใครเหรอ
มันมีช้อยเดียวโยไคเลย
โยไคโยไคมันคือโยไค
ถ้างั้นคือโยไคเลย
อ๋อใช่ไหมเออ
อ่ะ
ๆเฮ้ยแต่แต่แต่เหลือ quest
ดีนะเนตติ๊กอันนี้อยู่แล้วอ่ะ
มองไม่ทันชัด
ใครจะไปล่อฮะใครจะไปล่อ
ผมจะไปเข้าไปยืนอยู่ตรงขอบขอบนี้ก่อน
โอเคตอนนี้เราเรารู้เราน่าจะรู้แล้วแหละว่าเป็นโยไคแต่เดี๋ยวเราดูภารกิจก่อนเอาภารกิจสักหน่อยสิจะได้ตังค์
อุ้ยแดงเถื่อน
ขอทำภารกิจให้เหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไง
ใช่ใช่
โอ้โหแล้วคือผมไง
แสดงว่ามันก็อยู่แต่ตรงนั้นอะ
แล้วมันก็จะครบเลยแหละ
sanity น้อยกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยโอ้เห็นผีเดินด้วยแฮะ
อุ้ย
อ่า
ระวังมันปิดอันหน้าคุณไม่มีที่แอบนะระวังไว้
โอ้ซวยเลยนะถ้าปิดประตูใส่
โอ้งั้นคุณทำไปเถอะ
กำลังเช็คอยู่ว่าถ้ามันประตูมันปิดมันจะเรา
ผมทำไม่จริง
อ่าฮะ
จะไปอยู่ตรงอันนี้ลอง
เดี๋ยวผมดูให้ว่า sanity เหลือเท่าไหร่ละ
สงสัยมันขี้เกียจฟังแล้วล่ะ
<laughs>
นู่นหันหลังปุ๊บโอ้โหทุกคนหายไปหมดเลยไปเข้ารถหมดแล้วสงสารพี่หมอเอ่อตุย ตุยหลายรอบแล้วเนี่ย
สี่งานสี่รอบ
คนเดียวเลยที่ตุยทุกรอบ
<laughs> ตายคนเดียวเลย
เล่นปุ๊บตุยปั๊บ
สักพักเอ่อห้าสิบปุ๊บปิดประตูปั๊บสุดท้ายเอ่อตัวตัวตัวอยู่ข้างในบ้านวิ่ง
มีซิงน้ำเหรอ อันนี้ซิงน้ำสกปรกปะผีดูให้หน่อย
เออเดี๋ยวดูสิ
โอ้โห
ผีหมอพี่ผีพี่หมอ
ผีหมอ
หมอผีได้ไหม
<laughs> เออน้ำสกปรกน้ำสกปรก ใครมาเก็บงานสิ
ผีชีพก็ได้ปะ
อ้าว
<laughs>
ห้าสิบห้า
เห็นเองก็เก็บเองวะ
นี่เก็บงานเลย โอเค ออกเลยออกเลยออกเลย
ห้าสิบสาม
อันนี้มากันสองคนนะฮะ
ใกล้แล้วคุณ เอ บี ซี ทนหน่อยทนหน่อยใกล้แล้ว
เอ้าเฮ้ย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 
อ่ะ
อ๋อชิบชิบ
เฮ้ย
อุ้ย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 
โอ้นั่นนั่นนั่นนะ
ไม่เป็นไรผี
เฮ้
โอ้
ย
ออกไม่ได้นะออกไม่ได้โอเค
โอ้ย เหมือนเหมือนเดมอนเลยอะ
ว่ามันว้าไปว้ามาเนี่ย
นี่ตัวโยกโยกไข่เป็นปีศาจเลยนะ
โยไคมันก็ผีปีศาจ
เออเออเป็นเป็นปีศาจเลยนะ มีเขาอยู่
โอเคพอ
ก็ใช่แหละแต่ว่าเราอยากได้ sanity
ถ้าเมื่อกี้มีกล้องนี่ก็คือได้หลายช็อตเลยนั่นน่ะ
เออโหเสียดาย
ขายฟรีเลยอะ
เสียดายจุงเออตังค์ล้วนๆเลยนะเมื่อกี้นะช็อตเมื่อกี้ในตังค์ล้วนๆเลย
แต่ไม่ใครพกกล้องมา
เออไม่ไม่
ดีนะที่ประตู
ไม่มีไม่มี
เออเสียดายจุง
ลืมซื้อลืมซื้อกล้อง
ยังยังไม่ได้นะยังไม่ยังไม่เขียวยังไม่เขียว
ดีนะ
อาจจะทุกคนก็ได้อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าคนใดคนหนึ่งในทีมอาจจะทุกคนในทีมก็เป็นได้เออลองลองไปยืนพร้อมๆกันสิเดี๋ยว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 ดีคอยดูเองแล้วกัน
โอ้ยโอ้โหรอบสองเหรอ
อุ้ย
อ้าวประตูปิด
พออุ้ยพอต่ำกว่าห้าสิบแล้ว
โอ้เกือบ
มันติดหมดเลยอ่ะมันติดเลยติดเร็วมากเลยอะต่ำกว่าห้าสิบ
อืม
อ๋อมันจะมาเร็วขึ้น
อ่าฮะ
spark ติดเร็วมากเลยอะ
เอ้ยขี้เกียจแล้วอ่ะไปกันดีกว่า
ทีมเออมันต้องเป็นทีมจริงๆด้วย
น่าจะทีมแหละเออ
แล้วของเจ๊นี่คือเก้าสิบเออ
ไปไปโยน่าน่าจะโยใครแหละ
ปิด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 
ถ้าไม่ใช่นะ
ถ้าไม่ใช่ก็กรี๊ด
อ่ะไม่ใช่ผมหนีละ
อีกแล้ว
ไปไปไปโอ้ย
เฮ้ย achievement เด้งแสดงว่าหรือเปล่า จะบอกว่า
เฮ้ย
อย่าบอก
เป๊ะ
ถูกเปล่า
นะถูกอ่ะ
เป๊ะสำเนาถูกต้องโอ้ครบเลย
เย้โยไค
โอ้ my god
yes
เออเป็นประเภทอะไรนะครับโยไคเป็นประเภทอะไร
โอเค
อยู่ใคร
เออเออเราเราได้หลักฐานครบนะครับผมก็เลยรู้เลยว่าผีตัวนี้คือผีอะไรนะครับผม
เพราะว่ามีคุณผีคอยช่วยนะคะ
เย็ด
<laughs> คอย
บ้าน
<laughs>
เออบ้านมันมีชั้นเดียวแล้วเราก็เดินทั่วก็รู้ได้เลยอะไรเงี้ยครับ
คอยเดินเดินไปเดินมา อืม
ใช่เออดีบ้านหลังนี้ดีดี